น้องๆที่ใช้โทรศัพท์กดติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูในคอมกดติดตามที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ คลิปใหม่ๆรออยู่นะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนางเงือกน้อยแอร่าไม่ผ่านการทดสอบความรู้รอบตัว จนน้องดาวต้องอาสามาเป็นครูฝึกให้ เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a
โอเคจ้า เจอกันพรุ่งนี้นะ เอ๊ะกลิ่นปีศาจนี่ เอ๊ะ หรือว่าปีศาจจะมาก่อกวน กลิ่นมาจากในห้องเรานี่ สะพาย เอ๊ะ ปีศาจนี่ เดี๋ยวยายดาวตอง ฉันเองแอลล่าสวยไง อ้าวยายแอรั่ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ ดีนะที่ฉันเอะใจ ปกติปีศาจมันจะไม่มานอนติ๊งต้องแบบนี้ นี่เธอหลอกว่าฉันเหรอ ยายดาวตอง เปล่าเปล่าเปล่าและนี่เธอขึ้นมาได้ยังไงล่ะ พอดีฉันได้เวทมนต์แปลงร่างกับหายตัวมา เลยอยากจะลองดู แต่ก็ไม่ค่อยจะเก่ง เลยอยากให้เธอช่วยสอน จะบ้าเหรอ ฉันไม่ใช่แม่มดหมอผีนะ ฉันไม่มีเวทมนต์หรอก ฉันมีแต่พลังจากหิน Power Stone ก็ฉันเห็นเธอหายตัวได้ เดี๋ยวก็แวบไป เดี๋ยวก็แวบมา อ๋อ อันนั้นเป็นพลังจากหินกาลเวลา ของคุณแอนเดียนาเขาอะเขาให้ฉันยืมใช้ เอ๊ะ ใครอะแอนเดียนาไม่เห็นเธอเคยเล่าให้ฉันฟังเลย มีให้ยืมของกันด้วย แอนนาหรือว่าจะเป็นคนรู้ใจจ๊ะ จะบ้าเหรอ เขาหล่อปะเขาเป็นผู้หญิง แต่ถึงจะเป็นผู้ชายเราก็ยังเด็กอยู่ ไม่สมควรจะพูดเรื่องนี้นะ ฉันล้อเล่นน่ะ เดี๋ยวสักวันเธอก็คงได้เจอน่ะ เออแล้วนี่เธอไม่ได้ไปสอบปฏิบัติแล้วหรอ อ๋อเขาให้ฉันพัก2 อาทิตย์อ่ะ ก็เลยว่าจะมาเรียนปล่อยพลังกับเธอ เธอว่างหรือเปล่าล่ะ ได้สิไม่มีปัญหาอีกแล้ว เออนี่ฉันมีแว่นมองใส่ขาด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้เธอดู ไหนลองดูสิ โอมชิงลงหน่อย ขามา จุ๋ยแย่รั่วเอาผ้าปิดไว้บ้างเถอะมันอุจจาตา เดี๋ยวฉันไปเอากางเกงมาให้เธอใส่ อ่ะขอโทษด้วยนะเธอใส่ตัวนี้ละกัน เออนี่คืนนี้ฉันจองเตียงนี้นะมันนุ่มดี แหมเห็นเตียงนุ่มๆไม่ได้เลยนะย่าแอรั่ว ก็ตามใจเธอสิ แล้วเธอล่ะจะนอนที่ไหนหรอ อ้าวก็นอนบนเตียงกับเธอไงเตียงกว้างๆไม่ได้ อ้าวนี่มันบ้านฉัน ฉันจะนอนตรงไหนก็ได้ แต่เธอนอนเตียงนี้ไม่ได้ ต้องได้ ต้องไม่ได้ทำไมไม่ได้นี่มันเตียงฉันนะแต่ฉันจองก่อนต้องเป็นสิทธิ์ของฉัน และฉันก็ไม่ชอบนอนกับใครด้วยมันนอนไม่หลับต้องได้ไม่ได้ ต้องได้ต้องไม่ได้ ต้องได้ เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย ราตรีสวัสดิ์นะยายแอรั่ว ขอให้นอนแบบมีความสุขแล้วกัน สดชื่นจังเลย อ้าวตื่นแล้วเหรอ อากาศบ้านเธอนี่ก็สดชื่นดีเหมือนกันนะ ว้าวอะไรเนี่ยมาสิฉันเตรียมอาหารมาให้แล้ว ว้าวน่ากินจังเลย เมื่อคืนนอนสบายมากเลยแหละที่นอนนุ่มนุ่มแล้วเธอล่ะนอนสบายไหม สบายอะไรล่ะฉันต้องนอนกับพื้นแน่นะช่วยไม่ได้นะอยู่บ้านมาตั้งนานไม่ยอมจองที่นอนตัวเองนี่นา แล้วคนบ้าที่ไหนเขาจะมาจองที่นอนบ้านตัวเองล่ะ ไม่รู้ล่ะฉันจองก่อนฉันก็ต้องได้นอนก่อน เอาล่ะเอาล่ะรีบกินกันจะได้ไปฝึกกันสักที จะฝึกตรงนี้เลยเหรอ ไม่ได้ เราต้องไปฝึกที่กว้างๆ เดี๋ยวเราไปทะเลกันดีกว่า รีบกินซะ โอเคจ้า เรื่องกินเนี่ยงานถนัดของฉันเลยนะจ้า อร่อยมากเลยฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
มีความสุขกันเข้าไป อีกไม่นาน ความสุขของพวกเจ้า มันจะจบลงในไม่ช้า
แม่ นึกว่าจะหนีจากทะเลดำมาได้แล้ว เจ้าปีศาจจะยอมเลิกลา และนี่หนูแอร่ากับน้องดาวจะรู้ตัวหรือไม่นะ ว่าเจ้าปีศาจกำลังจ้องที่จะเล่นงานอยู่ เฮ้อเทปหน้าต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ